ถึงแล้วครับผมถึงแล้ว กาญจนบุรี เที่ยวชมสกายวอล์กกับ พวกเราไปกันเลย หลังจากนั้นพวกเราก็ได้จัดซื้อตั๋วขึ้นไปเที่ยวชมชายคลิป สวยๆบนสกายวอล์กกันนะครับผม สกายวอล์กสกายวอล์กจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไป ช่องทางที่จะขึ้นไปตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ ก็ต้องเสียตังค์ด้วย เสียตังค์เท่าไหร่ไม่รู้ สวน่าจะ สามสิบบาทมั้ง เรือใหญ่ มันอะ ใหญ่มากเลยพี่น้อง เฉลิมชัยอะไร เฉลิมชัย เรือเป็นแพอะไรก็ไม่รู้ เขามีน่าจะมีตู้ฝากมั้ง กระเป๋าอะไรไม่มีกระเป๋าอะไรแค่นี้ ก็ได้นะเขาก็เข้าได้ ได้
มีล็อกเกอร์แต่ว่าอันนี้มันยาวไง ก็เดี๋ยวฝากเขา
เดี๋ยวไปถามตรงนี้ได้ เดี๋ยวถาม ได้ไหม อันนี้ต้องฝากเหรอ อันนี้ต้องฝากเหรอ ฝากข้างในใช่ไหม ฝากข้างในป่ะ
ลงลงต้องลงให้รู้สิ ไม่งั้นมันก็จะพูดได้ลงอันนี้ไปว่าหัวหน้ากองไม่ได้ใส่เลย
ตั้งกล้อง
คือจะลงในรายกลุ่มใหญ่เลยนี่คือวันที่เจ็ดเนี่ยถ้าตอบอะไรของราย
กระเป๋าขึ้นไม่ได้ค่ะ ขึ้นได้เฉพาะโทรศัพท์นะครับ
ครับครับ
วัยรุ่นหนุ่มสาวเดินขึ้นได้เลยนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาว
นี่ไงกระเป๋าอ่ะเขามีที่ฝาก
ไม่ต้องถอดรองเท้าจับนะครับครับเลยจ้ะ สวมครับรองเท้าเลยนะครับไม่ต้องถอดรองเท้าสวมครับรองเท้าแตะรองเท้าสวมครับรองเท้าเลย
อ๋อต้องสวมสวมในนี้เลยเหรอ
สวมครับเลยครับ
ก่อนจะขึ้น ก่อนจะขึ้นสกายวอล์ก ต้องแต่งตัวอย่างนี้ ใครรู้ก็จำไว้ด้วย ต้องทำอย่างนี้ทุกคน และกระเป๋าตังค์ก็เก็บไว้ในนี้กระเป๋าทุกคนต้องเฝ้าอยู่ในนี้ ต้องฝาก กระเป๋าก็จะมีช่องฝากอยู่เพื่อนจะมีช่องฝากอยู่ในนี้ ทุกคน มาแล้วก็จะต้องเปลี่ยนรองเท้าทุกคนนะ นี่ อันนี้ไม่ใช่หมวกนะไม่ใช่หมวกนะเป็นรองเท้าพอลงมาแล้วก็ยังเปลี่ยนรองเท้าคืน เนาะทุกท่าน
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวค่อยมาถ่าย
เอาเขาไม่ไปหรอ ไม่ ไอ้ตาไอ้ลิศอ่ะ
ไม่แค่นี้
ตาไอ้ลิศก็ไม่ไปไหม
ไม่ไป สต็อปยังเนี่ย
ถือนี่ไว้ตรงนี้ ด้านนู้นก็มีแต่ภูเขาเนาะ เมืองกาญจนบุรี บุรี โอ้ย สกายวอล์ก ชอบมากคือไม่มีการโยกนะครับ มีโยกโอ้แพเต็มไปหมดเลยเนาะ คุณนะครับ มีแต่แพหมดเลย สว่างแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวชมคลิปตอนต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับผมขอให้โชคดีรวยๆรวยๆทุกคนนะครับที่มาชมสกายวอล์กวันนี้ขอให้รวยทุกคนนะครับผม ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อครับผม บ๊ายบาย ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนรวยๆเงินไหลมาเทมารวยเป็นล้านล้านนะครับผมสวัสดีครับ